สวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ ในช่องบ่าวโหลน ชาแนล ครับ วันนี้ก็มาเบิ่งต้นมะขามอีกต้นหนึ่งครับ หลังจากเขาจับใส่ลวดไว้แล้วครับ ถ้าจำในคลิปในก่อนหน้านี้ครับมันอาจจะอยู่ในถุง แต่นี่ก็บ่ได้อยู่ในถุงแล้วครับผมได้เปลี่ยนลงกระถาง แต่ก็ยังมันแน่น ดีปานใดครับยังมองงามปานใดแต่ว่าลวดมันเต็มแล้ว เปิดมีกิ่งนี่แตกขึ้นมาใหม่ครับ มันแตกขึ้นมาใหม่ เสียไว้เลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทดเนี่ยทดทดตัวนี้ไว้ ช่วงผมเปลี่ยนดิน แต่ช่วงนั้นผมไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ผมทดทิ้งไว้มันงอกมัน งอกมาใหม่ก็โอเคครับ เพราะว่าเป็นการให้มันเร่งตัวนี้ ที่แรกผมจะเอาตัวนี้เฮ็ดเป็นแม่ กิ่งแม่มันครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมแก้ลวดขออนุญาตแก้ลวด กระชับกิ่ง เอากิ่งนี้ลงมั่งนี่ แต่ยังกิ่งนี้เป็นกิ่งแม่อยู่คือเราครับ แต่จะเป็นตัวนี้ ขึ้นไปทางนี้ครับ มาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก่อนเดินผมขออนุญาตหยุดกล้องแป๊บหนึ่งครับแก้ลวด อ่า หลังจากผมแก้ลวดมาแล้วครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ก็โยกเยกโยกเยกโยกเยก บ่เป็นหยังครับ เราผมเห็นรากหนึ่งอยู่นี่ครับ เห็นมันอยู่ปลายนิ้วผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงมันออกมาครับ ดึงออกมาไว้แถวๆนี้นะครับ เพื่อให้เป็นคำยันนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมเห็นรากธรรมชาติครับ อาจสิตายก็ได้รากนะครับ ทำนั่นแหละครับ ดึงออกมามันฟูบอยมันเขามูสิครับ อยู่ปลายนิ้วนี่ครับ ดึงออกมาจากสองเส้น เดี๋ยวผมจะใช้เปลือกเผา พัดไปก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องประคองประคองลวดไว้ใหม่ครับ แล้วก็สีทดทด ทดตานี่ไว้ โมเมนต์ทดหรอกครับสีดึงดึงลงไปตานี่ สิดึงลง สิดึงลงไปอย่างสี่ครับ ไปเบิ่งหน้าใหม่ก่อนครับ หน้าใหม่ผมจับอยู่ทางนี้ อันนี้ถ้าเฮ็ดไปกิ่งแมนครับ เพราะว่าสิกระชับ หรือเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าลวดใหม่ๆครับว่างานแก้ลวดบัดนี้เก็บเข้าลวดครับบัดนี้ครับ เข้าลวดก็บ่ยากหรอกครับ เมื่อว่างานมันอยู่ทางนี้แม่นบ่ครับ อยู่ทางนี้ ขึ้นมาทางพี่เฮาก็สิสวนกับทางพี่ครับสวนทางกันครับ เพื่อบ่ให้มันลงเข้ารอบนี้อาจจะเข้าห่างๆไว้ครับ บ่เข้าที่คือรอบแรกครับ เขาประคองไว้ซื่อครับ ให้ร่องลวดร่องเก่ามันเต็มก่อนครับ ร่องนี้สิถึงเลยครับมันสิเพื่อสิต้นไม้มันสิขึ้นมาเต็ม เพราะว่าอย่างที่ครับ ถ้าถิ่มไว้จั่งซี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ ต้นไม้เขาก็โยกเยกโยกเยกโยกเยกอยู่แล้ว มันสิบ่แน่นปานใด ลวดก็ลวดเก่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิ เล็งมันก่อนว่าสิใส่เพื่อสิใส่กลาง กลางต้นนี้เอาไว้ครับ ดัดไปทางพีไปครับ เราสิสวนทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาดินมกไว้ เดี๋ยวลากมาหันลากมาหัน ลากที่ผมดึงขึ้นมาผมจะดึงขึ้นมาอีกครับ ดึงขึ้นมาเหนือลวดสักหน่อยครับ เพราะว่าการเข้าลวด ต่ำอะไรอย่างดีครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ากันครับ มันที่ซ่าครับมือกับบังเลยแล้วบ่เห็นดอกครับ ต้องขออภัยนำ ครับ อันนี้ผมเข้าลวดเส้นบางหันนะครับ ส่วนอันนี้ผมจะดึงมาเนี่ย ดึงมาทางนี้ครับ เพราะตรงนี้ผมเห็นหน้าไม้อยู่แล้วครับ ทางนี้หน้าไม้ครับ ผมจะดึงมาทางนี้ครับ ดึงเป็นจริงได้ก็สุดสุดสุดแล้วแต่ครับเพราะว่าทรงเขาบ่ได้ทรงจำกัดไว้ครับ ส่วนงานนี่ที่แรกมันทิ่มลงพี่พีนบ่ครับทิ่มลง ทิ่มลงมาทางพี่ ผมก็ดึงขึ้นมาแล้ว ในการประคองลวดขึ้นใหม่ เดี๋ยวสิปล่อยไปอิสระก่อนสักพักครับ ส่วนกิ่งนี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวประคองลวดขึ้นมาอย่างนี้จักหน่อยครับ แล้วก็สิตัดตัดมือนี่ ครับส่วนกิ่งนี่ก็ขึ้นยังวางแล้วครับดึงมาพี่ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าลวดบางอีกจักหน่อยครับ ครับ อ่าให้มาเบิ่งต่อกันเลยครับนี่ หลังจากผมเข้าลวดระดัดไปสักพักแล้ว ส่วนกิ่งนี่ผมบ่ผมบ่ผมบ่เข้าสุดหรอกครับ ผมจะปล่อยถิ่มเลย กิ่งนี่ เข้าไว้ซ้ำนี้ครับ ประคองไว้ซ้ำนี้ ส่วนอันนี้ก็สิ ถิ่มดัดถิ่มไว้ซ้ำนี้แหละครับ คอยสิมาทด กันอีกทีหลังครับ เดี๋ยวผมจะใส่ดิน ใส่ดินไม่เต็ม แล้วตั้งไว้ ตากแดดคือเก่าครับ เพราะว่าเราไม่ได้รื้อดินรื้อหยังเราก็ตากแดดสามารถตากแดดได้เลยครับ กิ่งในเหี่ยวก็เหี่ยวไปครับ นี่สูตรของผมครับ เหี่ยวก็เหี่ยวไปใบ ใบผมก็ไม่ได้ตัดเพราะกะละ พออันยังก็ อืมขออภัยนะครับ ใบผมก็บริดครับ เข้าไปเลย ผมตัดใบแก่ออกจักหน่อยครับ ในอนาคตก็สิตัด ตัดหมองนี้ เพราะว่าเราอาจจะมีตาหรือบ่มีตาก็เดี๋ยวเราจะเทสเอาเองครับ ค่อยว่ากันครับสิแตกตามาให้บ่ครับ แต่ผมก็บ่ได้ มัดหม่องตาปานใดครับ แตกมาให้หม่องใดก็หม่องนั้นนะครับ คือจั่งกิ่งนี่ ผมก็ทด ถิ่มไว้ก็แตกมาแตกมาให้ตาเดียว ตามจริงผมอยากได้สองสองตามันก็แตกมาให้ตาเดียวครับ บ่เป็นหยังครับ เอาสิดัดเล่นไปจั่งซี้ล่ะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวผมไปใส่ดินครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ